โอ้ยใหญ่นะเคยผ่านมา
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโคนนามสกุลมนุษย์ค่ะ
อ๋อ น่ารักจังเลยบ้านอยู่ไหนเนี่ยขอเบอร์ได้เปล่า
มีผัวแล้วมีผัวแล้ว
<laughs> ชิบหายแล้วจบกัน <laughs> อ้าวน้องเจอกันอีกแล้ว อ้าวน้อง ชื่ออะไรจ๊ะมีไลน์ไหมมีไลน์ เล่น เฟซบุ๊กชื่ออะไร ว่าไงจ๊ะโหนี่คนนี้
อ๋อตุ๊กตา
คนนี้
ตุ๊กตาสายลั่น
โอ้นี่เหมือนเคยเจอกันมาก่อนเลย
ไฟแดงเมื่อกี้นี่เองพี่
ไฟแดงเมื่อกี้ใช่ไหมเอ้ยใช่จำได้แล้วพี่ก็ว่าคุ้นๆรถรุ่นเดียวกันเลย
สวัสดี
ว่าสาวๆขี่ดูคาตี้แหมถูกใจจังเลยตกลงจะขอเบอร์ได้ไหมจ๊ะเนี่ย มีแฟนยังมีแฟนยัง
ไฟแดง
มีผัวแล้วมีผัวแล้วมีผัวแล้ว
อ้าววันนี้ สาวๆที่ไฟแดงเนี่ย อ้าวตายแล้วมาซ้อนสาวซ้อนอยู่ข้างหลัง
อายคน คนเยอะ เขาดู